せーので声を上げて、せーので声を上げて、聞こえてくるんだ。自分の影の長さに気づけばこんな時間だ。
กลับสวัสดีครับวันนี้ผม จี จี ดี ซี เอช ครับวันนี้ เราจะมาวันนี้คือผมไม่มีอะไรมากวันนี้ผมจะมา สอน ไม่สิผมใช้เดี๋ยวผมจะมาเช็คไม่เดี๋ยวผมจะมาโชว์ว่าเซตไอเทมของตัวที่ผมชอบอย่างยอนผมใช้เซตไอเทมอะไรบ้างนะครับแล้วก็เซตไอเทม rune แล้วก็พลังแฝงใช้อะไรบ้างไปดูเลยครับ ไปดูครับที่อย่างแรกก็คือไอเทมเลยไอเทมผมเซตลิโป้ไว้โทษทีลืม นะครับยอนผมจะใช้เป็นเซตนี้นะเซตแรกครับก็คือเซต โอเค ลื้อเลยอ่ะผมจำไม่ได้ โอเค นะครับ นี่นะ โอเคไปครับ เริ่มเกมมาครับผมจะออกเป็นเท้า เท้าวิ่งเร็วครับ อันเล็ก นะครับพออันเล็กเสร็จปั๊บก็ไปขึ้นเป็น วิ่งเร็วครับอ่าตีเร็วปั๊บ ไปต่อแล้วก็พอเสร็จปั๊บผมก็จะชอบขึ้นเป็น ไอเนี่ยครับไอตัวที่ไอเนี่ยที่โบนัสความเสียหายครับ เสร็จปั๊บก็ไปขึ้นที่ ดิสเบลดหรือดาบสายฟ้าของเราครับ เสร็จปั๊บผมก็จะถ้าผมเล่นนะผมก็จะออกไอ้นี่อีกรอบหนึ่ง เพื่อรอซื้อเฟเรทูสมาแทนปั๊บ แล้วก็เราก็จะออกดาบคี พอคีเสร็จปั๊บก็สลิกสติงแต่ผมเนี่ยถ้าผมเล่นแม่งผมจะชอบออกอันนี้เว้ย ผมจะชอบออกก่อเกิดเพราะว่า ก็กูคนก็ผมคนติ่มมาเนาะโอเคนะครับมันเซตไอเทมที่ง่ายๆต่อไปครับ rune อันนี้ rune rune ยอนนี้นะครับเป็นครับมาต่อเลย เนาะก็จะเป็น Dragon Claw สิบ มี Rampage สิบ เมตร Spirit สิบ เมตรแล้วก็ Dragon Claw สิบ เมตรครับเป็นพื้นๆเลยครั้งนี้ผมขอไม่ผมขออนุญาตไม่เอาไปเล่นในแรงเหลือเลยนะเพราะขี้เกียจ ช่วงนี้ก็ดึกๆแล้วด้วย คือขี้เกียจลงแหละเพราะว่าแม่งเจอพวกปากแซบรู้ตัวเจอบ่อย ต่อไปครับที่ พลังแฝงครับ พลังแฝงยอน ใช้เป็นเร็วรวยครับรวยเร็ว อือฮึ ครับก็จะออกเป็นนี่เริ่มเป็นสีฟ้าครับ เสร็จปั๊บก็เป็นไอ้นี่นะ Recovery เพราะว่าเน้นฮิวแล้วก็ ไอ้นี่นะครับหรือก็ได้อันนี้ก็ได้แต่ผมอันนี้ดีกว่าเพราะว่า อันนี้ยอนรีเลนแครี่ก็อันนี้ไปดีรวยเร็วครับแน่นอนเราต้องการรวย ต่อไปครับอันนี้ก็เนาะ สร้างความเสียหาย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อไปครับก็ครีเวท หรือจะเอาเจาะเกาะก็ได้แต่ผมมองว่าคีเวทดีสุดเพราะว่าผมแม่งก็เล่นคือเซตไอเทมเนี่ยผมแม่งก็ได้มาจากอีกทีนึงเข้าใจปะคือผมไม่ไม่ได้เป็นคนเริ่มสูตรแต่ก็ไปหามาอีกหามาอีกหามาอีก นะครับ หามาอีกหาไปเรื่อยๆครับก็พยายามดู YouTube บ่อยๆแล้วก็ดูดิว่า กูจะได้ไหม นะครับอันนี้ก็คือ skin นาคอที่เพิ่งเข้ามาใหม่ซึ่งก็คงไม่มีโอกาสได้รีวิวเพราะว่า กูไม่มีเงิน นาคอ skin Dimension นะครับผมเล่นฟรีไปหนึ่งครั้ง ไอตัวนี้ผมจำได้ โอเค แล้วเราแล้วเราดูยังไงว่าตัวไอ้เหี้ย โอเคเราผมอาจจะมารีวิวให้ได้แบบ ก็เอามายืนโยนเล่นๆเนาะนะ นะครับ โอเค มาตาม นะครับผมขออนุญาตถามนิดนึงนะใครเล่นเกมอันนี้บ้างอะไอเกมที่มันต้องวาดรูปครับผมไม่ไม่เล่นนะแต่เห็นคนอื่นเล่นก็อยากเล่นบ้างนะครับ ผมเล่นไม่เป็นเดี๋ยวให้เล่นนะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการ สอนลงเพียงเท่านี้คือแม่งไม่ได้มาสอนนะมันแม่งมาบ่น คือผมแม่งยังไม่ได้สอนวิธีการเล่นเลย แต่เดี๋ยวถ้าผมไม่มีโอกาสเล่นย้อนเมื่อไหร่จะมาสอนให้ดูนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับและอย่าลืมนะกดติดตามให้ถึงพันซับด้วยเถอะกูขอร้องล่ะ เพราะว่า กูไม่มีแต่แดกแล้วเข้าใจไหม